ป้องไปไว้สิคุสุคน นี่แม่น้องสิง สิออมหอยสู่พี่สิน้องกิน หอยจูบนะพี่น้อง
หอยจูบ
สิออมหอย
สดๆเลยเลยนี่พ่อแม่พี่น้อง
นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิ ต่อยก้นมันก่อนพี่น้องข้างจะมันจะกินบ่
นี่
ต่อยก้นนี่ใส่ครีมพี่น้อง
ใส่ครีมเนาะจะง่ายพ่อแม่พี่น้อง
ง่ายมากพี่น้อง
ขั้นตอนแรกของ ที่อ่อมหอยเนาะอันนี้เนาะเราต้อง
เดี๋ยวมาพี่
เอาก้นมันออกก่อนเพื่อจะได้จุ๊บจุ๊บ
จะได้จูบหอยพี่น้อง
ได้จูบ
กินหอยได้มาเนี่ย
จุ๊บ
เดี๋ยว รอติดตามส้มขั้นตอนต่อไปนะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตต่อยหอยก่อน เจาะก้นหอยก่อน
เดี๋ยวถ้าเบิ่งขั้นแต่ละขั้นตอนเด้อ ขั้นตอนต่อไปเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องน้องบัวสิตำข้าวเบื่อไว้ มียะนางเนาะแต่ก็มีหมักพริกมีข้าวพ่อแม่พี่น้องมีข้าวแส่เนาะข้าวสารเฮาอันนี้ก็คือข้าวเหนียวแหละเนาะ แล้วน้องบัวสิตำข้าวเบื่อเนาะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องตำข้าวเบื่อเฮา เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีแกงกันเลย
ตอนในการแกงเนาะ มีหัวจิงไข่
เอา แนวตอง
หัวแฉะหัวโต แล้วก็น้ำปลาแดกนะพี่น้อง แกหน่อยก่อน
เอาต้มให้มันเดือดแล้วเนาะ
หอยมันบ่ยากหรอกพี่น้องฟ้าละง่ายมันออกก็คือซุก
อืมหอม
ปลาแดกหอมเนาะ
อืม
อืมข้าวเบื่อลงเนาะ
เอาข้าวเบื่อลง
พี่น้องวัวตำไว้ให้ แบบเน้นๆแล้วนะพี่น้อง อึ๊บ
อ่าเจ้าหอมปลาแดก
อยากให้แซ่บให้นัวแม่นน้ำล้างครกเลยนะ ปึ๊บ น้ำยะนางเลยพี่น้องเคี้ยวอือเลย
อืม เริ่มสิหอมแล้วเนาะ เอาอะไรลงอีกต่อไหม
พอเดี๋ยวรอให้เดือดก่อนพี่น้องรอให้เขา
เกลือสุก
ก่อน เดือดแล้วพี่น้อง
ก็เดือด เอาแป้งนัวลงไปบัด
ใส่ผงนัวเนาะ หลายเสียบหลายเพิ่นว่า พอประมาณกันนะพี่น้อง
อ่าโถ เข้มข้นขนาดเนาะข้าวเบื่อเฮา
อ่อมหอยนี่ต้องน้ำข้นๆพี่น้องให้เขาเบื่อมเขาไปอยู่ในตัวหอยเนาะ
เดี๋ยวกินไปมันก็สิค่อยใสออกดอก
ตามด้วยผักเนาะ
ผักนางเลิศผักขาด
ผักขาดผักนางเลย
หรือว่าใบชะพู
เสียดายเลยพี่น้อง เก็บขางบ้านพี่น้อง
อ่า
งามงาม
ผักขางบ้านเฮาเนาะอันนี้
ถ้าเธอผู้อยู่ขาดใช่ปะ เออพี่น้องกินอ่อมหอย อีกครั้งหนึ่งก็กินสุดที่รัก เออ แกงแบบบ้านๆนั่นเนาะพี่น้อง
อ่าโธ่เดือดได้ที่แล้ว
ตามด้วย
หอม แล้วก็ผักอีตู่ผักนางตู่เนาะ <laughs>
ใส่ใส่ใส่น้ำใส่น้ำปลาแดกนะพี่น้องใส่ ผงผงนัวแซ่บพี่น้องแซ่บ
อ่าโธ่กลิ่น กลิ่นโชยมาเลยเนาะ หอมคักเลย
ความหอมนี่ ไปไกลพี่น้อง
อุ้ย
นี่ต้องแบบที่อ่อมหอยมันแซ่บนะพี่น้อง มามามาปิดแก๊สเลยได้พี่น้องนะ
อ่าโธ่
เป็นที่เรียบร้อย
มาเดี๋ยวเราสิตักใส่ถ้วยเลยเนาะ นี่อ่าโธ่ สีสันน่ากินบ่พ่อพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้สูตรแม่น้องซิงเลยพี่น้อง
คอมเมนต์มาเลยเนาะคอมเมนต์มาเลย
สูตรแม่น้องซิงนี่อ่อมหอยต้องน้ำข้นพี่น้อง แม่น้องซิงบ่มักน้ำใสๆเพราะว่ามัน
อ่าโธ่
มันจะได้เขาเบื่อมจะได้เขาไปได้หอยนะพี่น้อง หอยกันหอยใหญ่ใหญ่ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกัน ง่ายๆนะพี่น้องง่ายๆแต่แซ่บเด้อนี่
อ่าโธ่ สุดยอดสุดยอดพ่อแม่พี่น้อง
นี่ก่อน ก่อนจะไปหาบส้มหรือก่อนจะไปกินอ่อมหอยนำกันกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องซิงกับน้องบัวหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามากะขอบคุณหลายๆสบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย